โคกสำโรง แล้วก็หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอบ้านหมี่ และขอเจริญพรท่านรองผู้ว่า แล้วก็ท่านนายอำเภอแล้วก็ สำนักพุทธนะฮะวันนี้ทุกคนก็ได้มาร่วมกัน ให้กำลังใจ กับผู้ที่ได้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ จริงๆแล้วก็ต้องขอขอบคุณจากทางหน่วยงานราชการทั้งหมด ที่ได้ ร่วมด้วยช่วยกัน เพราะว่าการที่เราได้มาวันนี้เนี่ย ก็เพราะว่า มีโครงการสังฆประชานุเคราะห์ หรือว่าโครงการหนึ่งร้อยร้อยดวงใจ ที่ ได้ชักชวนญาติโยมเนี่ยให้มาร่วมกันทำบุญ หนึ่งหนึ่งร้อยบาท นะฮะ แล้วก็จะมี การเอ่อเขาเรียกว่า คุ้มครองหรือว่าดูแลนะฮะ เราช่วยกันทำบุญเนี่ยเราจะได้ดูแลคนทั้งจังหวัดลพบุรี และก็ทั้งสิบเอ็ดอำเภอด้วยกัน แต่งานนี้ที่เกิดขึ้นมาได้ก็ต้องอาศัยจากท่าน ผู้ว่ารองผู้ว่าท่านนายอำเภอแล้วก็ผอ.พุทธ แล้วก็หน่วยงานราชการที่อยู่ด้วยกันนี้ทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเพราะว่าที่จะมีวันนี้ได้เนี่ยเราก็ต้องร่วมแรงร่วมใจ ให้เกิดโครงการตรงนี้ขึ้นมาได้เพราะตอนนี้ลพบุรีเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นโมเดลเลยนะฮะท่านท่านรองเป็นโมเดลเลย จังหวัดอื่นก็เอาไปเป็นแบบอย่าง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ได้มาร่วมให้กำลังใจกับท่านผู้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ อ่ะ